ยังมีเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่งคอยปฏิบัติรับใช้แม่ผู้แก่ชราเพราะคิดว่าท่านมีพระคุณที่สุดแล้ว ต๊อกต๊อกต๊อกสวัสดีผมคือกระต่ายน้อยผมอยู่กับแม่ผู้แก่ชรามากแล้ววันนี้ผมจะออกไปหาอาหารในป่าใหญ่นู่นแน่ในมือของผมมีกระมีกระสอบกระสอบมีกระ ในมือของผมมีกระสอบเอาล่ะเราไปกันเลยฉันมุ่งสู่ป่าใหญ่ในพงไพรไกลสุดตา มองเห็นนกบนฟ้ากำลังตาคูเก่งกวางกำลังเดินฉันมองเพลินและทันดูมาสิเชิญมาดูมาสิเชิญมาดูพวกเราอยู่ในพงไพร
กระต่ายอันนี้กระต่าย
โอ้โห ในป่าแห่งนี้มีผักผลไม้ดอกไม้หลายชนิดเลยโห ตรงนั้นมีแอปเปิ้ลด้วยเก็บไปฝากแม่สักสองสามลูกดีกว่า โห ตรงนั้นมีสตรอเบอรี่ด้วยเก็บไปฝากแม่สักลูกดีกว่า
สตรอเบอรี่
โหตรงนั้นมีส้มด้วยเก็บไปฝากแม่ดีกว่า
ส้มด้วย อืม
โห ตรงนั้นมีแอปเปิ้ลด้วยเก็บไปฝากแม่อีกสักลูกดีกว่า
อืม หมด
เอ๊ะตรงนั้นมีลำธารด้วยแวะพักดื่มน้ำสักหน่อยดีกว่า และทันใดนั้นเองพญาเหยี่ยวตัวหนึ่งบินผ่านมาพอดี
โอ้เหยี่ยวตัวใหญ่ยังเว้ย โอ้โห เหยี่ยว เออ นี่ถ้าไม่บอกว่าเหยี่ยวผมคิดว่านกเพนกวินบินได้
ฮ่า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 ข้าคือพญาเหยี่ยววันนี้ข้ายังหาอาหารไม่ได้เลยหิวจนไส้จะขาดอยู่แล้วแต่เอ๊ะนั่นมันเจ้ากระต่ายน้อยนี่นะว่าปากแล้วสิเราวันนี้เจ้าเป็นอาหารอันโอชะของข้าฮ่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 า และทันใดนั้นเองเจ้ากระต่ายน้อยก็ต้องตกใจ
ตกใจใช่ไหมเมื่อกี้
เมื่อเห็นพญาเหยี่ยวบินโฉบจับเจ้ากระต่ายน้อยมุ่งสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้าไปยังรังใหญ่พญาเหยี่ยว
กระต่ายก็เลยขี่คอพญาเหยี่ยว
แล้วบินอยู่บนท้องนภา
เออบินรอดเลยนะ
บินสูงไม่ได้ เดี๋ยวปั๊บ
พญาเหยี่ยวจึงพาเจ้ากระต่ายน้อยมาถึงรังของตน ท่านพญาเหยี่ยวเจ้าขาโปรดไว้ชีวิตผมด้วยเถิด ฮ่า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 เจ้ากระต่ายน้อยเจ้ามาขอร้องข้าให้ข้าฉีกเนื้อ กินเจ้าซะดีๆ
อืมอืมอืม
ถ้าเจ้าจะกินผมจริงๆผมก็ยอมแต่ให้ผมเอากระเช้าไปให้แม่ก่อนได้ไหมครับ ไม่ได้กระเช้า แม่ผมแก่ชราแล้วไม่สามารถหาอาหารเองได้ครับ ได้ได้มาขึ้นบนหลังข้าข้าจะพาเจ้าไปเอง
และแล้วกระต่ายก็ลองใช้อีกครั้งหนึ่ง เสียงหมูร้องหรือว่าอะไร
พญาเหยี่ยวจึงพาเจ้ากระต่ายน้อยมาถึงบ้านของเจ้ากระต่าย
ตรงนั้นกระต่ายแก่
แม่ครับแม่ครับผมกลับมาแล้วครับแม่ครับแม่ครับผมกลับมาแล้วครับ
อืมเรียบร้อย
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกเอ๊ะแล้วนั่นจะพาใครมาล่ะแล้วเจ้าร้องไห้ทำไมกัน
ไปบ้วนทิ้งก่อนลูกไป
แม่ครับนี่กระเช้าผลไม้ครับผมเอามาให้แม่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ
อืม
อ่า ยังไงไม่ไม่เจ้าจะไปไหนล่ะลูก
เรียบร้อยแล้วไหมอันนั้นผมไม่ใช้แล้วนะ
แม่ครับผมจะต้องไปเป็นอาหารของท่านพญาเหยี่ยวแล้วครับแม่ครับผมรักแม่นะครับ คุณใด
อัลลอฮ์พญาเหี่ยว
โลกนี้ไม่มีเทียม
เอาช่วยปรบมือหน่อย
คุณ
ช้าๆเลยเพื่อนร้องช้า
รักเจ้าไม่ถูกรักลูกแม่ยอมห่วงใย ไม่รักเจ้าไปไหน แม้เพียงครึ่งวัน แม่ครับผมรักแม่นะครับถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะครับ ฮ่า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 เอาละเอาละเจ้ากระต่ายน้อยข้าจะไม่กินเจ้าก็ได้เพราะข้าเห็นในความกตัญญูของเจ้าเจ้าเป็นอิสระแล้วเจ้ากระต่ายน้อยฮ่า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  นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองอย่างเช่นเจ้ากระต่ายน้อยที่รอดชีวิตมาได้ก็เพราะความกตัญญูนั่นเอง แม่เป็นคนที่ยอมเจ็บเพื่อเรา เป็นคนที่ยอมเจ็บเพื่อ เราแม่เป็นคนที่ให้กำเนิดเรา แม่เป็นคนที่ให้เงินเราไปโรงเรียน และแม่เป็นคนที่ไปส่งเราไปโรงเรียน ขอบคุณค่ะ
ตบมือ